อะไรใครส่งอะไรมาให้เปล่าก็เลย
ส่งมาจาก
ลีลียงลียงโอ๊ยเขาอยู่ลียงเหรอคะ
ไลลีองเฟรนช์เลยนะ ป้าจักจ้า โหฉันก็ไปบอกเขาชื่อป้าจักกะจ้าป้าจักกะจ้า
อืม อ๋อป้าจักจ้า
ช่วงนี้ฮิต สั่งมา
โอเคป้าจักค่ะป้าจักจ้า
ที่จำ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ตั้งใจจะก๊อป
อุ้ยใครให้เมื่อกี้มีใครให้มา
คันแลนนะแต่ว่า <laughs> เป็นธรรมชาติ
อ๋อพันดวงมันไปแล้วนี่
คุณณัฐฐาพันดวงขอบคุณนะคะ
อยู่อีเอ้ยลียงป่ะคะคุณคุณป้าจัก
ก็ใช่สิเขาเขียนมาไง
ใช่ไหม
เออ คุณอิ๋วห้าร้อยดวงขอบคุณนะคะ
ตอนนั้น ตอนนั้นสายลุงไปฝึกงานที่
คุณอารยาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะคุณพิช ปริชาติ หนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันอัญญายิ้มหวานยิ้มหวาน อาชี ตาปิ๊งปิ๊งกัน
คุณชนันทรนะคะห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ
อัญญาตาปิ๊งปิ๊งค่ะลูก
หนูระวังเบบีนะครับลูก
เขาก็จะ
เด็กๆกินอะไรเด็กๆกินขนมปังค่ะ
อัญญาไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่
มันมีครับ
ป้าจักจ้า
ทำไมต้มหาคุณเลยใช่ไหมมันมันมันไม่ง่ายเลยอ่ะ
ครับ มันก็ยากอย่างนี้ละลูกอะไรที่ทำพังมันต้องซ่อมมันก็จะยากกว่าเสมอละลูก
อืม
มันมีครับ
อ๋อป้าจักจ้า
มันมีครับ ตอนนี้กับตัวนี้อันไหนตัวใหญ่กว่า
หนูถามอะไรล่ะลูกอันไหนใหญ่กว่าล่ะ
สีเขียวครับสี green ครับตัวใหญ่กว่า
แล้วอีกสีหนึ่งอะไร
ตัวสี green สิลูกอันนี้มันสี blue อ่าสี green ใหญ่กว่าลูก
เนี่ยจะมาตัวแค่นี้
เอ้า
เอ้าเห็นไหมหนูก็รู้ว่าหนูถามทำไม
พอแล้วไอวาลูก
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อ
มีแต่คนหัวล้อเธอ
อะไรน้ำไง
อะไร
ป้าซีป้าซีส่งมาห้าสิบดวง
สรุปว่าส่งมายัง คุณจักส่งมายัง คุณจักจาก
อย่าง
คุณจักรจ้า
ลียงนะลียง
คุณคุณจัก
คุณจักรจ้า
คุณจักก็คือถอดใจ คุณจักก็คือ <laughs> มองบน
ทำไม
มีการให้ฉันช่วยอ่านนะว่าชื่อจักรจ้า
ตอนนี้ ไม่บอกฝรั่งเศสตอนนี้เอ่อ
เอ้ยน้องพี่น้องพี่น้องพี่ no no น้องพี่น้องพี่อย่าเขย่าลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่หยุด
แอะแอะแอะ ไม่เอาสิบอกน้องดีๆดูเดี๋ยวน้องเขาล้มคว่ำไปทำยังไงไปไปกันนะโบปะ
อัญญาลุกขึ้นมาลูกมา
พ่อพ่อ
อัญญาลุกค่ะ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ไว้อย่างนั้นอ่ะไว้ตรงนั้นไว้ตรงนั้น
ได้นะ ได้
ถามถามถามป้าจักซิว่าตอนนี้ที่ฝรั่งเศสเสื้ออาร์มี่ลดราคายังคะ
เอ้า
ทำไมจะฝากซื้อเหรอ
ใช่ฝากซื้อ
มาแล้วก็มาไทยเมื่อไหร่ ไม่น่าใช่
ดูดิก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
เสื้ออาร์มี่อะค่ะ
ระวังเท้าลูก
พ่อขออันนี้ได้ไหม
ได้
ใส่ลุงไปอยู่เมืองอะไรวะ ลียงเหรอไม่ใช่
แล้วเขาแปลงร่างไง
แปลงอะไร
เขากด
ตอนเลย มันมีค่ะ
ฟอเรน
มันมีรู้มาว่า
อ๋อ
ใส่เข้าไปเยอะสิเราอ่ะ
ว่าทำไมคนนี้เขาไม่หนีจากคนนี้เพราะว่าคนนี้เขาตัวเล็กกว่าคนนี้
แล้วมันน่าจะลียงเนี่ยแหละ แล้วถ้าเป็นเป็นเมืองเล็กๆ
ใช่ไหมมามี
ฮะ
ลียงไม่ไม่เล็กนะ
คนนี้ มันมีรู้มาว่าว่าทำไมคนนี้ใช่ไหมเขาไม่หนีจากคนนี้เพราะว่าคนนี้ใช่ไหมเขาตัวเล็กกว่าคนนี้
เอาเหรอ
ใช่
พ่ออยากแปลงร่าง
แล้วก็ชอบกินคนนี้เพราะว่าชนเขาชอบกินตัวนี้นะ
ไม่ต้องขึ้นแล้วลูกลงรถเนี่ย
ภาษาชนไปได้ไหมคะที่แรกก็กินหมาแล้ว ไปนั่งเลย
นะครับ มาแล้วถือ